ปัญหาปลูกพืชก็มีแต่แมลง แมลง แมลง แมลงที่รบกวนทั้งนั้นเลย มันน่ารำคาญ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดด เพลี้ยหอย เพลี้ยอ่อน ไรแดง ด้วงตั๊กแตนปลวก หนอนเจาะใบ แต่จะใช้สารเคมีมันก็ เดี๋ยวเราจะเป็นผลละเสียต่อตัวเราเอง เราก็ไม่อยากจะใช้อ่ะ จบทุกปัญหาแมลงศัตรูพืชด้วย บิวทาเล็ก บิวทาเล็ก เชื้อราคุณภาพสองสายพันธุ์ แมลงร้ายตายสนิทไม่มีสิทธิ์รอด รับประกันคุณภาพด้วยเชื้อราคุณภาพจากแลบ ผลิตจากแลบที่ได้มาตรฐานปลอดภัยไม่ผสมสารเคมี วิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียว เอามาผสมกับน้ำ ในอัตราส่วน ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็เอามาฉีดได้ทันที
ฉีดใส่กิ่งก้านใบหรือลำต้นเพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืช ฉีดใส่ตัวแมลงเพื่อกำจัดแมลงร้ายให้ตายสนิท บิวทาเล็กชีวภัณฑ์กำจัดแมลง ผลิตจากแลบที่ได้มาตรฐานส่งตรงถึงมือลูกค้า ขนาด ร้อย กรัม แปดสิบเก้า บาท ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รับประกันแมลงร้ายตายจบในซองเดียว ให้บิวทาเล็กช่วยดูแลผลผลิตของเกษตรกร บิวทาเล็ก สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ Facebook ไอ เอฟ เค Lab